ที่พระองค์ตรัสเรื่องของความยากสามอย่าง ที่เสมอเสมอพอๆกัน คือการที่สัตว์ทั้งหลายจะได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ การที่จะได้บังเกิดขึ้นของอรหันตสัมมาสัมพุทธะ การที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลกสามสิ่งนี้ยากพอๆกัน นั่นแสดงว่า ถ้าเรายังไม่เป็นอริยะเราตายไปคราวนี้เราจะได้ความเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์หน้าเกิด ความนานระหว่างนี้เราไปรอที่ไหน เราจะไปเกิดในสามคติข้างล่างเสียเป็นส่วนใหญ่ ภพที่เหลืออีกก็คือเทวดา ซึ่งนานๆก็จะได้ไปเกิดที ดังที่พระองค์ตรัสว่า สัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนั้น เมื่อตายแล้วได้ไปเกิดในมนุษย์หรือเทวดานั้น มีปริมาณเท่าเศษดินปลายเล็บ ดังนั้นสามคติข้างล่างได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์และเทวดาเพียงแค่ เศษดินปลายเล็บ ที่เหลือเท่าดินมหาปฐพีนั้นบังเกิดซ้ำในภพเดิม หรือสามคติข้างล่างวนกันอยู่อย่างนี้ เป็นเวลานาน นี้คือสัจจะความจริงที่ผิดไม่ได้ พระผู้มีพระภาคตรัส คำใดออกจากพระโอษฐ์แล้ว ไม่มีข้อผิด คำพูดพระองค์นั้นอันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหม หรือใครๆในโลกไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้